สบายมันอบอุ่นทุกคนบรรยากาศคือมันจะแตกต่าง กับที่เรานะคะ ประมาณนั้นชอบตรงหน้าหนาวนี่แหละทุกคนใช้เครื่องไฟฟ้าที่ทำเครื่องอุ่นนะคะ นี่ยกเข้าไปเลยจ้าแค่นี้ก็พอสำหรับถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ
แต่ละวันไม่เคยเหมือนกันเลยวันก่อนก็ร้อนมาก วันนู้นก็หมอกจัดนะคะอากาศดีแต่ว่าหมอกลงหนักมากๆ
กว่าจะมืดนะคะ 4 ทุ่มครึ่งยังชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่เลยอันนี้เข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนต่อไปเราจะไม่เห็นเดือนเห็นตะสบายมันอบอุ่นทุกคนบรรยากาศคือมันจะแตกต่าง กับที่เรานี้นะคะชอบนั่งผิงไฟนะคะ ทำไปเรื่อยๆทุกคนอากาศหนาวคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้หยุดงานแล้วกว่าจะมืดนะคะ 4 ทุ่มครึ่งยังชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่เลยอันนี้เข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนต่อไปเราจะไม่เห็นเดือนเห็นตะ ที่ต่างระดับตรงมือตรงนี้เลยนะคะดันเข้าดันเข้าตรงนี้นะคะ นั่งแบบนี้เลยจ้าทั้งวันทุกคนวันหยุดก็จะเป็นประมาณถนนนะคะแล้วก็สภาพอากาศด้วยนะคะต้นไม้ธรรมชาติเยอะมากๆการขับรถที่ฝนตกก็เป็นอันตรายเหมือนกันอาจจะมีความสุขนะคะทุกคนจ๋า บายบายค่ะ แล้วก็เป็นลมมากๆนะคะการจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกทุกคนมันอันตรายมากๆเรื่อง การใช้รถบนท้องอย่างเดียวไป9 โมงเช้า 11 โมงเช้าเที่ยง ถ้าลูกค้ายังยุ่งๆก็บ่าย 1ก็ได้เลิกแล้วทุกคน 3-4 ชั่วโมงต่อวันถนนนะคะแล้วก็สภาพอากาศด้วยนะคะต้นไม้ธรรมชาติเยอะมากๆการขับรถที่ฝนตกก็เป็นอันตรายเหมือนกันอาจจะมี
เป็นประมาณนี้ทุกคน อากาศฝนตกจะเป็นประมาณนี้จ้า สวัสดีค่ะวันนี้อากาศหนาวมากลมแรงฝนตกนะคะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยจ้า
ถนนนะคะแล้วก็สภาพอากาศด้วยนะคะต้นไม้ธรรมชาติเยอะมากๆการขับรถที่ฝนตกก็เป็นอันตรายเหมือนกันอาจจะมีกี่ก็ ดึงที่เปิดเตาออกนะคะเขามีที่ อย่างเดียวไป9 โมงเช้า 11 โมงเช้าเที่ยง ถ้าลูกค้ายังยุ่งๆก็บ่าย 1ก็ได้เลิกแล้วทุกคน 3-4 ชั่วโมงต่อวัน
มากเดี๋ยวเราก็จะขนฟืนไป
ไว้ในบ้านทุกคนนี่ก็เพียงพอสำหรับ1คืนจ้า1วันนะคะเป็นเตาผิงที่ประหยัดฟืน ที่ต่างระดับตรงมือตรงนี้เลยนะคะดันเข้าดันเข้าตรงนี้นะคะ นั่งแบบนี้เลยจ้าทั้งวันทุกคนวันหยุดก็จะเป็นประมาณ
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวมาก ลมแรงฝนตกนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยจ้า
นี้นะคะ ชอบนั่งผิงไฟนะคะ ทำไปเรื่อยๆทุกคน อากาศหนาวคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้หยุดงานแล้ว ก็ ดึงที่เปิดเตาออกนะคะเขามีที่
มีความสุขนะคะทุกคนจ๋า บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวมาก ลมแรงฝนตกนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยจ้า
แล้วร่างกายก็ทนสภาพอากาศหนาวไม่ได้นะคะทุกคนนะ จะ เป็นคล้ายๆภูมิแพ้นะคะทุกคนจ๋า ใช้เครื่องไฟฟ้าที่ทำเครื่องอุ่นนะคะ นี่ยกเข้าไปเลยจ้า แค่นี้ก็พอสำหรับถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ที่ต่างระดับตรงมือตรงนี้เลยนะคะ ดันเข้าดันเข้าตรงนี้นะคะ นั่งแบบนี้เลยจ้าทั้งวันทุกคนวันหยุดก็จะเป็นประมาณแล้วก็เป็นลมมากๆนะคะ การจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกทุกคนมันอันตรายมากๆเรื่อง การใช้รถบนท้องบรรยากาศอย่างนี้ทุกคนชอบเตาฟืน ชอบผิงไฟนะคะ ชอบผิงไฟชอบเตาฟืน นี่มาซื้อบ้านหลังนี้ก็โชคดีมากๆที่ มีเตาผิงนะคะเพราะว่าเราก็อยากได้เตาผิงมากๆทุกคนเป็นอารมณ์อะไรที่ชอบมันนั่งแล้วมันมีอากาศเข้า ฟืนก็จะอุ่นอยู่แบบนั้นทุกคน แต่ถ้าเราอยากแบบว่าเอาฟืนใส่ให้ไฟมันลุกนะคะ เพิ่มความร้อนอีกหน่อย
เห็นบางที่ก็เป็นไอซี่แล้วนะคะ เป็นอากาศน้ำแข็งนะคะ หนาวมากข้างๆบ้านนี่แหละ เวลาเราตัดแต่งกิ่งทำความสะอาดนะคะ เราก็เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้มีประโยชน์มากๆ หน้าหนาวแล้วทุกคน
ไม้ต้นไม้ล้มได้นะคะเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมันก็มีแรงมาก มีกำลังมากนะคะ ช่วงซัมเมอร์นะ ไปไหนไปได้หมดนะคะ ช่วงซัมเมอร์4 ทุ่มไม้ต้นไม้ล้มได้นะคะเนาะโอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีอากาศเข้า ฟืนก็จะอุ่นอยู่แบบนั้นทุกคน แต่ถ้าเราอยากแบบว่าเอาฟืนใส่ให้ไฟมันลุกนะคะ เพิ่มความร้อนอีกหน่อย
ข้างๆบ้านนี่แหละ เวลาเราตัดแต่งกิ่งทำความสะอาดนะคะ เราก็เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้มีประโยชน์มากๆ หน้าหนาวแล้วทุกคน
สบายมันอบอุ่นทุกคนบรรยากาศคือมันจะแตกต่าง กับที่เราอาทิตย์หน้าก็ได้หยุดงานแล้วค่ะ ก็จะเหลือร้าน อาหารเบรคฟาสต์ของ ฝรั่งอย่างเดียวนะคะ จะทำแค่ร้านอาหารเบรคฟาสต์สบายมันอบอุ่นทุกคนบรรยากาศคือมันจะแตกต่าง กับที่เรา ที่ต่างระดับตรงมือตรงนี้เลยนะคะ ดันเข้าดันเข้าตรงนี้นะคะ นั่งแบบนี้เลยจ้าทั้งวันทุกคนวันหยุดก็จะเป็นประมาณอย่างเดียว ไป9โมงเช้า11โมงเช้าเที่ยง ถ้าลูกค้ายังยุ่งๆก็บ่ายหนึ่งก็ได้เลิกแล้วทุกคน 3-4 ชั่วโมงต่อวันเตาผิงอันนี้คือแบบเก็บความร้อนได้ดีมากๆทุกคน ใส่ทีละท่อน2ท่อน3ท่อนทุกคน ให้แบบว่าไฟลุกไปเรื่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวมาก ลมแรงฝนตกนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยจ้า
บรรยากาศอย่างนี้ทุกคนชอบเตาฟืน ชอบผิงไฟนะคะ ชอบผิงไฟชอบเตาฟืน นี่มาซื้อบ้านหลังนี้ก็โชควันแล้วนะ จะอยู่ในความแบบในหมอกในฝนตกตลอดเวลาแล้ว
มีความสุขนะคะทุกคนจ๋า บายบายค่ะ ลมเป็นลมนิดนึงนะคะ อากาศดีเป็นลมนะคะ นะ วันนี้ลมแรงนะคะ ฝนตกแล้วจ้า ถ้าอากาศฝนตกจะ
ที่ต่างระดับตรงมือตรงนี้เลยนะคะ ดันเข้าดันเข้าตรงนี้นะคะ นั่งแบบนี้เลยจ้าทั้งวันทุกคนวันหยุดก็จะเป็นประมาณ
อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะคะทุกคน อันนี้เพิ่งจะเป็นแบบว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ ฟอร์นะคะ แต่ว่าฝนมาแล้วจ้า เห็นบางที่ก็เป็นไอซี่แล้วนะคะ เป็นอากาศน้ำแข็งนะคะ หนาวมากๆนะคะ มืดครึ้มทั้งวันเลยนะคะ หมอก เมื่อวานอากาศดี แต่ว่า เห็นบางที่ก็เป็นไอซี่แล้วนะคะ เป็นอากาศน้ำแข็งนะคะ หนาวมาก
วันแล้วนะ จะอยู่ในความแบบในหมอกในฝนตกตลอดเวลาแล้วนี้นะคะ ชอบนั่งผิงไฟนะคะ ทำไปเรื่อยๆทุกคน อากาศหนาวคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้หยุดงานแล้วไม้ต้นไม้ล้มได้นะคะ เนาะโอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีใช้เครื่องไฟฟ้าที่ทำเครื่องอุ่นนะคะ นี่ยกเข้าไปเลยจ้า แค่นี้ก็พอสำหรับถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ บรรยากาศอย่างนี้ทุกคนชอบเตาฟืน ชอบผิงไฟนะคะ ชอบผิงไฟชอบเตาฟืน นี่มาซื้อบ้านหลังนี้ก็โชค
มีความสุขนะคะทุกคนจ๋า บายบายค่ะ
บรรยากาศอย่างนี้ทุกคนชอบเตาฟืน ชอบผิงไฟนะคะ ชอบผิงไฟชอบเตาฟืน นี่มาซื้อบ้านหลังนี้ก็โชค
แต่ละวันไม่เคยเหมือนกันเลย วันก่อนก็ร้อนมาก วันนู้นก็หมอกจัดนะคะ อากาศดีแต่ว่าหมอกลงหนักมากๆ
นี้นะคะ ชอบนั่งผิงไฟนะคะ
ทำไปเรื่อยๆทุกคน อากาศหนาวคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้หยุดงานแล้ว
มาก เดี๋ยวเราก็จะขนฟืนไปไว้ในบ้านทุกคน นี่ก็เพียงพอสำหรับ1คืนจ้า1วันนะคะ เป็นเตาผิงที่ประหยัดฟืนก็เป็นลมมากๆนะคะ การจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกทุกคน มันอันตรายมากๆเรื่อง การใช้รถบนท้อง
มีโรงฟืนนะ นี่ก็ซุกไว้อย่างนี้เลยจ้า ระเบียง ใต้ถุนบ้านนะคะ เป็นฟืนทั้งนั้นเลย เป็นกิ่งไม้ต้นไม้
ก็ ดึงที่เปิดเตาออกนะคะเขามีที่ เดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วจ้า ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะคำว่าพักผ่อนเต็มที่ร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยนะคะ ไม่เหมือน summer นะคะทุกคน อากาศร้อน
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวมาก ลมแรงฝนตกนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยจ้า มาก เดี๋ยวเราก็จะขนฟืนไป
ไว้ในบ้านทุกคน นี่ก็เพียงพอสำหรับ1คืนจ้า1วันนะคะ